เราจะไปรับน้องจากกีเอ้ยอะไรอะไรอะไร
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็
โอ้โหถ้าขับรถมาแถวนี้
ครบวันกำหนดของน้องจักรีแล้วนะครับผมเราก็จะไปรับน้องนะครับ
แถวนี้รถคนวิ่งเยอะค่ะ
จะไปรับน้องจักรีนะครับ โอ้นี่ก็มี รถมานะครับเมื่อกี้ก็เบรกเกือบไม่ทันนะครับ
จำได้หรือเปล่าอยู่ตรงไหน
จำได้จำได้ครับ
ชัวร์เปล่า
จำได้อยู่ มันจะข้ามข้ามคลองไปก่อนนิดนึง
เดี๋ยวเหรอ
อืม
ข้ามคลองไปก่อนเราจะเห็นจักรี
วันนั้นมันทิ้งมันไว้
สงสัยจะร้องไห้แล้วป่านนี้
เออ
บอกว่าจะมารับตั้งแต่เช้าใช่ไหม
วันนั้นไปนอนอยู่กับวีออสเหรอ
เนาะจักรีรับ
เออ
ใช่ครับจักรีอยู่กับพี่วีออส
เอออยู่กันสองคนนะไม่รู้ทะเลาะกันเนี่ย
อืม <laughs> แต่เห็นว่าเหมือนว่าพี่ออสกลับแล้วมั้ง
กลับได้ยังไงให้กักตัว
เหรอ อ่าโอเคไปดูกัน
ใกล้ถึงยัง
โอ้อีกนิดนึงค่ะ
ไปอีกนิดนึงครับ มันจะเป็นข้ามคลองครับนู่นนู่นนู่นครับเห็นแต่เป็นเหมือนเถียงนานะครับ
เสียงนานั่นแหละนั่นแหละพี่ชาญ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นเดินลงมาแล้ว คนยังไงเออกระโดดกระเต้นอยู่นะเมื่อกี้เออแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ แวบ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 อ่ะ
เออโดดรถเต้นอยู่แป๊บ
แป๊บแป๊บ กระโดดนะ
ทำอะไรล่ะ
ๆทำอะไรเนาะ
ทำคลิปหรือ
เออ
เห็นแต่สีขาวๆ
เปล่า หรือคุยกับใครคุยคนเดียวไปแล้วเหรอกักตัวนานเนี่ย
เออ ไหน
กักตัวนานนี่คุยคนเดียวเลยนะ
กักตัวนานคุยคนเดียวได้แล้ว
อ๋อ เขาเขาไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
น่าจะหาอะไรทำแก้เหงา
คือน้องเข้าห้องน้ำหรือว่าใช้ไฟก็ใช้ไฟบ้านหลังนี้นะครับที่เราเห็นนี่นะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
จริงเหรอ เขาเอาเพชร
น่าจะใช่ครับเพราะว่าเห็นว่ารู้จักกันครับนี่น่าจะใช้ไฟหลังนี้นะครับ
จริงเหรอ เออ
อ้าวนั่นไงจักกี้จักกี้
นี่ไงจักรีจักรีเออยังอยู่ไหม
นี่ยัง
โอ้ยังอยู่ดีปลอดภัยนะคะ
เอออยู่ดีปลอดภัย
เสื้อซักบ้างไหมเนี่ย
เออชุดเดิมเปล่าวะ
โอ
เออ้
เราลงไปถามสารทุกข์สุขดิบจักกี้ก่อน
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
โอ
เออ้
เนี่ยครับตัวครบแล้วนะ
เอาวีออสวีออสอยู่ไหนอะ
กักตัวครบยัง
ได้ครับไปดอนก็
อ้าวพี่วัดกลับบ่
เมื่อกี้ทำคลิปทำคลิปบรรยากาศของนา ขณะที่กักตัว
อืม
แล้วคุณไม่ได้ไม่ได้มารับใช่ไหม
ก็นี่นะครับ
เออลืมถ่ายอุ้ย
โอ้ย
ที่ เอฟ ซี ถามนะน้องจักรีเข้าห้องน้ำที่ไหนก็เข้าตรงนู้นนะครับนู่น
นี่ไงเข้าแบบสมัยก่อนไง
รู้จักกันนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ ตรงนู้นนะ
หมาก็มารับเราแล้วนะครับทุกคน หมามารับเรานะครับ
โอ้โห
นี่นะครับมาไงพี่ก้าว นี่นะครับมีคนมารับเราแล้วนะครับกักตัว
ครับผม อย่าเพิ่งมาใกล้ผมครับลืมเอาแมสลงมา
เอาครบสิบสี่วันแล้ว
เอาป่ะ
เออ
ครบสิบสี่วัน
ทุ่งนาสวยมากเลย
วิวดีมากอ่ะ
ตรงนั้นมันมีมีแม่น้ำเหรอ
นี่นี่นี่ขอติดสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งตรงไหนจักรี อ๋อตรงนู้นเนาะ
ข้าวเหนียวดำ
เออไกลๆนู่นนะครับ ยอยักษ์หรือว่าหรือเปล่าเขาเรียก
สวยดี
น่าจะยอนะ
อากาศเย็นมาก
ใหญ่ๆ
เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย
เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนาะ
อ่า
โอ้ไม่มีรังนกเลยข้างบน
มีทางลงไป
อยู่อยู่สบายอยู่เนาะ
ไปเดี๋ยวกระเป๋า
แต่พี่วีออสกลับก่อนใช่ไหมเนี่ย
พี่ออสกลับอุดรเราแกไปกลับที่บ้าน
กลับ กลับไปกี่วันแล้วเนี่ย
ไม่รู้กลับไปได้หลายวันแล้ว
หลายวันแล้วหน่อย
มาซื้อติม
โอ้
ไปเถอะพี่
โอ้แถวนี้มีไอติมมาขายด้วยนะครับ
เออมันเป็นทางไอ้ทางทุ่งนาไปไหนไม่รู้เนี่ย
เออมา ขายได้ไง
สวยดีเนาะวิวสวยดี
น่าจะเป็นทางทุ่งนานั่นแหละครับ
สวยดี
เป็นไงบ้างครับคุณ
โอ้ร้อนครับผม
ร้อนเลยเหรอ
เออนี่แหละเป็นฆ่าเชื้อโควิดไง
ร้อน
เออ
อ๋อ
เนี่ยเป็นการกักตัวของคนอีสานเรา
เออ
กลับบ้านเมื่อไหร่ก็ได้มาแบบถ้ากลับจากกทมได้ก็ได้มากักที่ทุ่งนา
อืม
เป็นการกักตัวแบบฆ่าเชื้อด้วยไง
ฆ่าเชื้อเอาแบบฆ่าเชื้อมีไหมนะ
เออ อ่าผมพูดไม่ค่อยคล่อง
มึงเข้ามา <laughs> ว่าไงคุณก้าว
ครับผมก็
อยากมากักไหมครับ
มารับน้องจากกีครับผมจากกีครับ
อ๋อหลังจากคลิปที่แล้วนี่สามหมื่นกว่าวิว อันนี้กะจะเอาอีกสักสองพันใช่ไหม
ครับ
ไปไหมครบสิบสี่วันแล้วเป็นไทยแล้ว เป็นไทยแล้วนะครับครบสิบสี่วันแล้ว
อ่าลงมาแล้ว
โอ้ยร้อน อ้าวมากที่นี่ ถ้าตอนกลางวันนี่ตอนกลางคืนได้อยู่
ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบบ๊ายบาย